กินไหม เทให้มา
ออกมาทำไมไม่บอก
ถ้าอยู่ไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรปะ พี่มี่จะทำอะไร อยากให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเป็นอะไรกันอะ
ทำไม ถ้าอยากให้รู้แล้วยังไง รับไม่ได้เหรอ
ไม่ ก็แค่ไม่ชอบอยู่นั้น แล้วมันเป็นอะไรวะทำไมมันต้องด่าพี่มี่ขนาดนั้นนะ
พี่หนุ่มเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เวลาที่ฉันต้องการแก แกไม่เคยอยู่กับฉันเลย
ก็บอกว่าไม่ชอบอยู่ตรงนั้น เจ้าอะไรอีกวะ
ไม่ชอบอยู่ตรงนั้น หรือแม่งมัวไปคนอื่นอยู่วะ
พูดบ้าอะไร นี่มึงจ้างคนตามกูเลยเหรอ
เออ เผื่อมึงบอกกูไม่หมดไง
ไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ตกบันไดค่ะ
โอ้โห แล้วยังขับรถมาเองได้เนี่ย คือแผลตรงอื่นน่ะไม่ค่อยน่าห่วงอะไรนะครับ เพราะหมอตรวจดูแล้วแค่เป็นแผลภายนอกแต่ภายในเนี่ย ซี่โครงคุณร้าวนะครับ ดีที่ไม่หักเพราะอยู่ในจุดที่ถ้าหักเนี่ยอาจจะทิ่มปอดได้ ยังไงก็ต้องแอดมิดนะครับ
หมอคะ ขอดูกระจกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ คุณพยาบาลขอจบคนไข้หน่อยไป
ได้เลยค่ะ
เออ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยหมอขอตัวก่อนนะครับ